ขอบคุณหลายๆครับลุงวุฒิที่มาเยี่ยมชมตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7ผมก็ขึ้นไล่ท่าเวลาไปรับลูก ลูกเลิกงาน1 ทุ่ม 1 ทุ่มมาเบิ่งรถไฟสายสีชมพู นี่เปิดใช้งานแล้ว เปิดใช้งานแล้ว ได้แต่เหลียวมองบ่เคยขึ้นจักเทื่อ ไม่เคยขึ้นสักทีเลย รถไฟสายสีชมพู เย็นจ้า ผมขึ้นบ่โดนเด้อ15 นาทีพอ <laughs> ขึ้น15 นาทีพอ ขอบคุณจ้า บ่ดีปานใดอ๋อมี BM ราคาถูกๆบ่ตาจงอ๋อมีขายหมดแล้วครับถูกๆบ่มีแล้ว ขายหมดแล้ว ตอนนี้มีแต่แพงๆ <laughs> นี่แนมเบิงแนมเบิงรถไฟสายสีชมพูมาอีกแล้ว แนมได้หมดปีแล่นได้แล้ว มีรถไฟแล่นผ่าน จักรยานสองล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบ่ใกล้บ่ไกลไปนั่งรถไฟไปขี่รถยนต์ร้องเพลงร้องเพลงเดี๋ยว15 นาทีผมก็ลงกันเด้อทุกคน ขออนุญาตลง จะไปรับลูกแล้ว ขึ้นไล่แค่15 นาทีพอขึ้นบ่โดนละโอ้โนสีแดง <laughs> โอ้ยรถคุณยายดอกว่ามีดอกสีแดง <laughs> หาว่าพอแล้วเขาโลถิ่มหมดแล้ว <laughs> เจริญวูบมีแต่รถไฟฟ้า <laughs> ใช่ใช่มีแต่รถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้าแล่นผ่าน รถเก๋งก็มีรถไฟฟ้า รถตลาดเรจีนมาเยอะ นี่กระบะเมื่อนี้มีลูกค้ามามัดจำกระบะสีแดง มัดจำแล้ว 398,000 ปี 2020 ติดมัดจำแล้วจัดไฟแนนซ์ละคุณยายดอกยายคุณยายดอกจะเอาไอ้นิสสัน NV สีแดงบ่มีแล้วมีแต่แรนเจอร์สีแดง <laughs> บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว ยายดอกเสียเอานิสสัน NV สีแดง สวัสดีแอดจง <laughs> โอ้ นางเอกจะมาตอนจะลงไลฟ์พอดีจะลงไลฟ์ละ ขึ้น15 นาทีค่าเวลาไปรับลูก จะรอไปรับลูกก็เลยขึ้นค่าเวลา พาชมบรรยากาศตลาดรถอีกแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม ดูแสงแสงแสง สวยงามตามท้องเรื่อง แสงสีสวยไหม แสงตะเวนยามเย็น หุงข้าวอยู่โอ้ยบ่เป็นหยัง บ่ยากบ่ยากบ่ยาก ขอบคุณหลายๆทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม เหลือเวลา1 นาทีจะลงเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆได้อยู่บุรีรัมย์จ้าอ๋อได้อยู่บุรีรัมย์200,000แต่เสียค่าแต่งสีครับอ๋อครับครับครับโอเคครับ เป็นออโต้จ้าอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค <laughs> แจ๋วเลยได้แล้วได้แล้ว หายากครับส่วนมากอยู่ต่างจังหวัดหมด สิลงอ่ะเด้อทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย15 นาทีแล้วก็สิลงแล้ว ได้เวลาไปรับลูกแล้วทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อที่แบบมาเยี่ยมชม